สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เนทมีรถเก๋งนะคะที่แต่งครบๆมาแนะนำนะคะ คันนี้เลยค่ะ Toyota นะคะยา วีออสนะคะปี สองพันสิบเจ็ด นะคะรุ่นรุ่นนี้บอกได้เลยว่าสวยมากนะคะ คันนี้อ่า หนึ่งจุดห้า เป็นรุ่นตัว J นะคะ แต่ว่าชุดแต่งรอบคันมีมาให้ครบเลยนะคะ หน้าป้ายอยู่ที่ สี่เจ็ดเก้า นะคะ ลูกค้าแคปหน้าจอทักบ้านเขียวมานะคะ คันนี้ได้ราคาพิเศษเหลือเพียงแค่ สามเจ็ดเก้า เท่านั้นนะคะ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน เครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนงวดเริ่มต้นอยู่ที่ เจ็ดพัน ใครสนใจแอดบ้านเขียวมา แอด สองสี่แปด เอ็น หรือจะโทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง สอง สี่ เจ็ด สี่ หก สอง ห้า นะคะ อย่าลืมออกรถมือสองต้องเนสสามเหลี่ยมออโต้เท่านั้นจ้า เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าคันนี้เนี่ยมีออปชั่นให้อะไรบ้างนะคะ ด้านหน้ากระจังหน้าหล่อๆแบบนี้เลยโลโก้แบบนี้ใหญ่ๆ โอ้โห ดีไซน์ด้านหน้าเนี่ยสปอร์ตมากๆเลยทุกคน สีดำนะคะ ตัวนี้เป็นสีเดิมจากโรงงานเลยนะคะ สเกิร์ตให้รอบคันนะคะ เนี่ยกันลมเขาดีไซน์แบบ สปอร์ตมาก ไฟหน้าให้แบบฮาโลเจนนะคะทุกคนนี่ ตัวนี้จะไม่มีไฟตัดหมอกนะ เพราะว่าเป็นรุ่นตัว J นะคะนี่ความคุ้มของคันนี้ก็คือมีชุดแต่งให้รอบคันเลย สเกิร์ตด้านหน้าเนี่ยมีคาดแดงให้ด้วยนะ สวยมาก มาในส่วนของด้านข้างนะคะล้อโอ้โห คันนี้ลงแม็กมาให้เรียบร้อยเลยขอบ สิบห้า นิ้วทุกคนค่ะ คันนี้นะคะ ปกติแล้วจะเป็นล้อกระทะนะ แต่ว่าคันนี้ให้แม็กสี two-tone นะคะดำปัดเงาแบบนี้หล่อมากทุกคนขอบ สิบห้า นิ้วนะคะ นี่ สวยมาก แล้วก็ตัวนี้ถัดมานะคะ กระจกมองข้างนะคะ ก็มีไฟฝังอยู่ตรงนี้ ไฟเลี้ยวอยู่ตรงกระจกมองข้างนะคะ นี่ นี่ค่ะ สเกิร์ตให้รอบคันนะคะ มือจับประตูนะคะ จะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะคะ นี่ มาดูด้านหลังกันค่ะ นี่ค่ะ ด้านหลังนะคะ มีสปอยเลอร์แต่งเท่แบบนี้นะคะ นี่ มีสีแดงตัดให้ด้วย ดำแดงมันเป็นอะไรที่ลงตัวมากๆ แล้วก็มาดูส่วนของด้านท้ายนะคะ นี่เห็นไหม เขาแต่ง เนี่ยสเกิร์ตมาให้แบบหล่อมาก มีท่อคู่นะ ท่อหล่อนะแบบนี้ เนี่ย แจ่มมากเลยทุกคน เนี่ย เดี๋ยวให้ดูด้านข้าง ข้างนี้นะคะ นี่ค่ะ วีออสนะคะทุกคน สวยมาก นี่ โอเค เดี๋ยวไปดูข้างในกันนะคะว่าด้านในเนี่ยมีออปชั่นให้อะไรบ้าง เดี๋ยวเดินเดินไปฝั่งนู้นดีกว่า นี่ ประมาณนี้นะคะทุกคน เดินมาฝั่งนี้ มาเปิดประตูฝั่งนี้ดีกว่า ฝั่งคนขับนะคะ ตอนนี้มีคิ้วกันสาดประตูให้เรียบร้อยแล้วนะ ไม่ต้องไปติดเพิ่มเลย เปิดมาด้านในนะคะ แผงประตูนะคะ พลาสติกอัดขึ้นรูปคือดีไซน์สวยมากเลยทุกคน ดีไซน์แบบเดินได้ตะเข็บนะ แต่ว่ามันเป็นพลาสติกนะตรงนี้นะคะ อัดขึ้นรูปสวยมาก คันนี้ปรับกระจกนะคะ ออโต้ฝั่งคนขับค่ะ ตัวนี้จะเป็น กดล็อกประตูนะคะ นี่ มีที่ใส่แก้วน้ำด้านล่างนะคะ ช่องใหญ่พอสมควรค่ะ มาในส่วนของโครงสร้างต่างๆนะคะทุกคน เม็ดองเม็ดอาร์คยังอยู่ครบนะ น็อตไม่เคยขยับเลยนะคะ ตัวนี้สวยมากๆ นี่ใครได้ไปคือคุ้มมาก เป็นรถมือเดียวป้ายแดงด้วยนะ แกะได้ไหมตรงนี้ ว่าจะให้ดูโครงสร้างนะคะ แกะได้ไหม ถือว่าเดิมๆแล้วกัน มันจะแน่นนิดนึง คันนี้พับออโต้กระจกพับพับออโต้ด้วยนะ เนี่ยกดพับกระจกมองข้างนะทุกคน กุญแจเป็นแบบเสียบอยู่นะจ๊ะ นี่ค่ะ ถุงลมนิรภัยคู่หน้านะคะ พวงมาลัยเป็นแบบสามก้านนะคะ สำหรับรุ่นนี้นะคะ คันนี้ให้เบาะกำมะหยี่ลายสปอร์ตมาทุกคน ลายดิจิตอลน่ะ สวยมากเลยนะ เนี่ย คันนี้เลขไมล์มองไม่เห็น ไมล์แสนสองนะจ๊ะทุกคน นี่ แล้วก็ในส่วนของเครื่องเสียงนะคะ คันนี้ รองรับอ่า เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี นะคะ วิทยุนะ สำหรับรุ่นนี้นะคะ ตรงนี้เนี่ยมันเป็นช่องใส่ซีดีนะ เนี่ย เนี่ย แต่ว่า อ่า สามารถทุกวันนี้ใช้เป็น ยู เอส บี กันหมดละ อืม แล้วก็ ปรับแอร์นะคะ เป็นแบบ manual นะคะ สี่ speed นะ นี่ มีจุดสำรองไฟตรงนี้อีกนะ ครบๆเลย คันนี้เป็นเกียร์แมนอ่าเกียร์ออโต้นะคะ แบบขั้นบันไดค่ะ เนี่ย เป็นแบบขั้นบันไดนะ เบรกมือเป็นแบบ manual อยู่นะคะ แต่ว่าดึงง่ายๆนะ นี่ ในส่วนของด้านหน้าฝั่งคนนั่งด้านข้างนะคะ นี่ค่ะ มีถุงลมนิรภัยตรงนี้ให้นะคะ แล้วก็ตรงนี้เลื่อนออกมาจะเป็นที่ใส่แก้วน้ำนะคะ เก็บพับเก็บได้นะ แล้วก็ด้านล่างตรงนี้ อ่า เห็นไหม book service คู่มือใช้รถยังมีอยู่นะคะ จากป้ายแดงเลย คันนี้รถมือเดียวป้ายแดงนะ นี่ ช่องเก็บของก็กว้างนะคะ ช่องแอร์ก็กว้าง นี่ค่ะ เย็นสบาย คันนี้ด้านบนม่านบังแดดตัวนี้จะไม่มีตัว กระจกให้นะ แต่ไม่เป็นไรไม่สำคัญเท่าไหร่ อ่ะ ไฟเก๋งนะคะ เป็นสี ถนอมสายตานะคะ ไม่แสบตา เห็นไหมสติ๊กกงสติ๊กเกอร์ยังอยู่ครบนะคะ อุปกรณ์ รายละเอียดต่างๆ สะอาดมากทุกคน นี่ เดี๋ยวพาไปชมห้องโดยสารด้านหลังดีกว่า ตรงนี้นะคะจะเป็นที่เปิดฝาถังน้ำมันแล้วก็เปิดท้ายนะ ถ้าเปิดกระโปรงด้านหน้าก็จะอยู่ใต้นี้นะคะ ประมาณนี้ค่ะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูห้องโดยสารด้านหลัง ตัวนี้ อ่า คันนี้ปรับ อ่า ติดฟิล์มมา ติดฟิล์มให้ใหม่แล้วนะ ห้องโดยสารด้านหลังเนี่ยถือว่ากว้างนะ แล้วก็มีที่ใส่แก้วน้ำให้หนึ่งจุดด้วยกันนะคะ นี่ค่ะ ด้วยความที่เป็นโตโยต้าเนาะห้องโดยสารเขาก็จะกว้างนะทุกคน เนี่ยเห็นไหม คันนี้ก็ เดิมๆนะคะ คานเดิมน็อตเดิมทุกอย่างเดิมๆนะคะ โครงสร้างต่างๆนะทุกคน เรามีรับประกันนะคะ การันตีไม่มีประวัติจมน้ำย้อมแมวพลิกคว่ำไฟไหม้กลับใหม่แน่นอนนะคะ ถ้าเจอเรารับซื้อคืนเต็มจำนวนนะคะ นี่เห็นไหม แผ่นบูต่างๆนะคะ ยังใหม่อยู่เลยทุกคน เนี่ย กิฟตัวนี้ยังอยู่ครบๆนะคะ เม็ดองเม็ดอาร์คเห็นไหม มันยังครบนะ น็อตไม่มีขยับนะทุกคนดูจากตรงนี้ได้เลยเห็นไหมยังใหม่อยู่เลย นี่ ด้านล่างนะคะ ตัวนี้ถาดรอง เดี๋ยวดูก่อน นี่ ยางอะไหล่แม่แรงยังอยู่ครบค่ะ อ่าง ไม่เคยมีการตัดต่อนะคะ มาดูได้เลยนะทุกคนสวยมาก นี่ แจ่มมากอะคันนี้ นี่ สำหรับรุ่นนี้นะคะ Toyota Vios เครื่อง พันห้าร้อย นะคะ เป็นรถยนต์ซิตี้คาร์ปี สองพันสิบเจ็ด ค่ะ รุ่นตัว J นะคะ คันนี้ บอกได้เลยว่าคุ้มมากๆนะคะ เหลือเพียงแค่ สามแสน กว่าบาทเท่านั้น เครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนงวดเริ่มต้นอยู่ที่ หกเจ็ด พันเท่านั้นค่ะ ลูกค้าจ๋า ใครสนใจทักบ้านเขียวเข้ามาได้เลยที่ แอท สองสี่แปด เอ็น นะคะ หรือโทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง สอง สี่ เจ็ด สี่ หก สอง ห้า อย่าลืมนะคะ ออกรถมือสองต้องเนสามเหลี่ยมออโต้เท่านั้นจ้า